คำเตือน คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน
โอเคไหม
เต็มไปด้วยคำหยาบคายทะลึ่งลามกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส มิได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการทำคลิป แสวงหาแต่ความจังไรล้วนๆในบางโอกาส ถ้าชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รู้เรื่อง
เข้าใจยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ อันนี้ก็คือหมายปิดนะครับของ pudtud fishing นะครับก็ยินดีปอนปอนกลับสู่ชมรมนะครับ
โอเคไหม
โลกสวยด้วยมือเรายิกยิกยิก
เหี้ย ว้ายทำไมไวจัง
นะครับ ขอต้อนรับสู่ชมรมโลกสวยด้วยมือเรานะครับ ผมมาโลกสวยมาตั้ง10 ปีกว่าปีแล้วนะครับ
โอ้ยจัด
ใครก็ได้นะครับ ช่วยมาให้ผมแบบไม่ต้องใช้มือทีได้ไหม <laughs> เบื่อแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไม่นางทั้งห้าผมเนี่ยเซ็งเซ็ง
แม่งโคตรเซ็งเลย
ฮะ อุ้ยถ้าเอาง้ามตีเอาไม่ถึง
โอ้ <laughs> ไอ้สัตว์
เอามึงลองง้ามตีนชักว่าวดิมึงทำได้ไหม
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลงตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไรเนี่ย
โดนอะไรปะ
เมาตกรถเมล์แผลแต่ ไหลฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ กวนตีน
5 โมง เรื่องเรื่องกินไม่ใช่ปัญหาหรอก อ๋อ ไม่ใช่ถึงมาตอด
ติดอะไรวะ ติดกูเลยควาย
ปอนเอาปลาขึ้นก่อน ปลาขึ้นก่อนปอนลูก นี่หินทำขาดอ่ะ ทายุ ปลาขึ้นก่อน โชว์หน้ากล้องให้ดูหน่อยก่อนปล่อยก่อนไปทำงาน โอเค
เฮ้ยสุดยอดนี่เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นี่นะครับ ของ pudtud fishing ก็ไซส์นี้แล้วนะครับ กินค่อนข้างยากหน่อยเนาะ เห็นไหม <laughs> มึงสวายอย่ามายุ่งกับกูนะกูขอร้อง <laughs> เห็นไหม อัดน็อกเลยแหละ อันนี้เป็นผลงานช่วงที่ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา Yes sir โอเคนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ ก็ตามที่เห็นก็ 4 ตัวนะครับ เป็นตะเพียน1ปลานิล3สำหรับบ่อปิดนะครับ อันนี้เป็นบ่อเรียกว่าในกลุ่มนะครับ มาฉลองคืนความโสดให้กับปอนปอนสลิ่มซิ่งนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ โยนแดกเลย